นั่งที่ท้ายเสื่อนะคะ นั่งทับส้นเท้านิ้วโป้งเท้าชิดกันค่ะ แยกส้นเท้าออกจากกันนิดนึง แล้วนั่งลงไปบนส้นเท้าขยับเข่าออกมาเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะ เพิ่มพื้นที่ให้กับเราจะวางลำตัวลงตรงกลางได้เนาะ เอามือประสานกันมาด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลำตัวไปด้านหน้าพับจากแกนกลางลำตัวนะ ใครที่วางหน้าผากลงไม่ถึงเอาหมอนหรือเอาบล็อกมาลองได้นะคะ
วางแขนลงข้างลำตัวค่ะ สบายๆทิ้งหัวไหล่ลงสบายๆ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะทำสมาธิก่อนเริ่มฝึกค่ะ เมื่อเราเข้าท่าได้ลึกขึ้นสติจะจดจ่อกับการเข้าท่า หายใจออกทิ้งน้ำหนักไปที่สะโพกค่ะ ใครที่สะโพกไม่ติดส้นเท้าไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่ตึงมากเนาะ เอาหมอนมารองได้นะคะ แต่ทางที่ดีจะไม่เน้นใช้อุปกรณ์ช่วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดอุปกรณ์มันจะสบายสำหรับการเข้าท่าแต่มันในระยะยาวเราจะไม่ได้ฝึกยืดเพิ่มนะคะ เลือกเอา option ที่ตัวเองรู้สึกสบายเนาะ ใครที่ตึงเข่ามากเอามือมารองเข่าได้นะคะหรือเอาผ้ามาวางรองเข่าได้นะคะ จากนั้นเอามือจับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ พอเรายกสะโพกขึ้นแล้วเรายกตัวไปด้านหน้า แล้ววางกระบอกวางศีรษะไปที่พื้นค่ะ ขยับหน้าผากเข้ามาใกล้เข่าให้ได้มาก ส่งแรงโยกไปด้านหน้าให้แขนรู้สึกตึงนะท่ากระต่ายนะคะ กดไหล่หาหูนะคะ ท่านี้จะมีแรงกดไปที่หลังคอด้านหน้านะคะและลำตัวด้านหน้านะ จะรู้สึกหายใจได้ไม่สะดวกมากนะคะ ให้เอาสมาธิไปอยู่ที่ลมหายใจช่วยในการหายใจให้ง่ายขึ้นนะคะ พยายามหายใจให้ช้าๆเข้าไว้นะคะจะได้หายใจได้ง่ายขึ้นเนาะ หายใจเข้าออกทางจมูกนะคะตั้งกั้นหายใจนะ อันนี้คือท่ากระต่ายนะคะเลือดจะได้ไปเลี้ยงที่ศีรษะและใบหน้าของเรานะคะช่วยให้หน้าเด็กนะ ช่วยนวดกระตุ้นต่อมไทรอยด์ที่อยู่ต้นคอลำคอด้วยนะคะ มีค้างท่านานหน่อยนะอยากให้หน้าเด็กกันทุกคน แต่ถ้าใครหายใจแล้วอึดอัด พอได้เลยนะทิ้งสะโพกลงได้เลย มือจับส้นเท้าแน่นๆนะ ค่อยๆคลายค่ะค่อยๆวางสะโพกลงกับลงมาค่ะ เมื่อวางแล้วผลักลงที่พื้นค่ะ ปรับระบบไหลเวียนเลือดสักครู่อย่าเพิ่งลุกเลยนะลุกเลยหน้ามืดนะคะ ค่อยๆดึงมือเข้ามาที่ไหล่ค่ะ ค่อยๆดันพื้นขึ้นยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ค่อยๆนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายจะรู้สึกอุ่นๆที่ใบหน้านะเพราะว่ามีเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงหน้ากันเนาะพับส้นเท้านะคะหายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดลำตัวไปทางขวาค่ะเอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาแล้วมือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย ยืดแขนขวาให้ตึงเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า รู้สึกยืดที่เอวข้างขวาชายโครงขวานะ หายใจเข้าลดมือลงค่ะผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออกบิดไปทางซ้ายมือขวาวางที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกบิดลำตัวบิดจากแกนกลางลำตัวนะ บิดหนึ่งบิดสองบิดสาม ตามเลขหนึ่งนะบิดหนึ่งก่อนบิดสองตามแล้วบิดสามตามค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าค่ะ ชูแขนซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกเอียงไปทางขวาค่ะ ยืดเส้น ด้านซ้ายทั้งเส้นเลยนะท่านี้นะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสักสามรอบลมหายใจ กลับมาตรงกลางค่ะ คลายค่ะ หายใจเข้ายกหัวไหล่ขึ้นหาหูหายใจออกทิ้งไหล่ลงค่ะทำสัก10 รอบค่ะเริ่ม1 2กำมือช่วย3 4 5 6 7 8 9 10ช่วยนี้ท่านี้ช่วยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่สะบักช่วยให้แข็งแรงขึ้นนะคะฝึกเป็นประจำจะดีมากเลยนะแก้อาการปวดคอเรื้อรังได้ดีมากเลยนะท่านี้ฝึกบ่อยๆ ทีนี้ อีก สัก10 รอบไหวไหมเอ่ย ใครที่รู้สึกว่ายืดหยุ่นดีเนาะกำมือช่วยเวลาทิ้งลงแล้วเราคลายยกไหล่ขึ้นทิ้งแบบนี้นะคะอ่ะเริ่ม10 รอบนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้วางมือวางเข่าค่ะอยู่ในท่าออโฟค่ะ table top ของเรานั่นเองเนาะ
จัดตำแหน่งนะคะข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่เข่าอยู่ใต้สะโพก
นิ้วมือกลางกว้างค่ะนิ้วชี้นิ้วกลางชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะกดน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือนะ
หลังเท้าราบลง เราจะทำ cat cow ค่ะ
บริหารกระดูกสันหลังเป็นท่าที่ดีในการบริหารกระดูกสันหลังค่ะหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องเชิดหน้าขึ้น ค่อยๆไล่จาก สะโพกอกแล้วหน้าเป็นระดับสุดท้ายนะหายใจเข้าโก่งหลัง
เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้ากระดกก้นขึ้นยกก้นขึ้น
หย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดคางขึ้นค่ะ หลังแอนแอนนะคะ cow pose ค่ะ หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังค่ะสูบสะดือ
ตามองที่สะดือ ค่อยๆเคลื่อนไหวตามกันจังหวะการหายใจนะหายใจเข้า
ไม่ต้องหันมายิ้มแบบนั้น จะอยากให้ทุกคนทำแล้วรู้สึกสบายเฉยๆนะ
โก่งหลังเก็บขาเก็บอกหายใจออก โอ้จะมีประโยชน์มากเลยนะ สามารถใช้ท่านี้ในการ
วอร์มได้หายใจเข้าแผ่นหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออก
โก่งหลังเก็บขาเก็บอกตามองที่สะดือ แขนโค้ง หายใจเข้าแอนหลัง
เชิดหน้าขึ้น หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ เหยียดขาขวาไปด้านหลังแล้วตั้งจมูกเท้าขวาไว้ค่ะ วางส้นเท้าขวาเข้ามาด้านในหมุนเท้าขวาเข้ามาด้านในนะ แบบนี้นะคะ เช็คให้แน่ใจว่าข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่เท้าอยู่ ตรงกับข้อต่อสะโพกนะคะ กระชับแกนกลางไว้ แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ แขนสองข้างให้เป็นเส้นตรงเดียวกันนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะกดเท้าขาขวาไว้จะได้ ทรงตัวได้ดีนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายค่ะสะบัดซ้าย เลื่อนลงมาเก็บไว้นะ ไม่ยกหัวไหล่ใกล้หูนะกระชับต้นแขนซ้ายนะหายใจเข้าลึก หายใจออกวาดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ กดเท้าขวาไว้ค่ะ ยืดจากขอบเท้าขึ้นไปตามเส้นข้างลำตัวไปจนถึงปลายมือขวานะคะ เป็น modify side plank ค่ะ หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกวางมือกลับมาค่ะ คว่ำสะโพกขวาลงมา ตั้งเท้าขวาไว้นะคะ ข้อมือใต้หัวไหล่นะแล้วยกขาขวาขึ้น ยกระดับสะโพกนะคะขาขวาขนานพื้นดึงหน้าท้องขึ้นมาไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่เราหลังล่างนะคะกระชับแกนกลางไว้นะ ส่งแขนซ้ายไปด้านหน้ายืดไปให้สุดค่ะให้เป็นเส้นตรงเดียวกันเลยนะ แล้วถ้าส่งตัวได้นะคะ แขนอยู่ข้างใบหูนะยืดคอไปยาวๆกระดูกต้นคออยู่แนวเดียวกันกับ หูเลยนะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอศอกกับเข่าเข้าหากันค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดขาไปด้านหน้าค่ะเหมือนมีคนมาดึงแขนดึงมือแยกออกจากกันนะหายใจออกศอกกับเข่าค่ะ โก่งหลังด้วยนะหายใจเข้ายืด หายใจออก สามแล้วนะ หายใจเข้ายืด หายใจออกงอแล้วดึงเข้ามาสี่ค่ะอีกรอบนึงค่ะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดออกไปค่ะ กลับมาตรงกลางวางมือซ้ายลงค่ะ ก้าวขาขวา มาตรงกลางระหว่างมือค่ะ แบบเข่าซ้ายไปด้านหลังนิดนึงค่ะ เข่ากับข้อเท้าตรงกันนะคะแล้วยกตัวขึ้นมา มือวางหน้าขาค่ะ ผลักสะโพกซ้ายไปด้านหน้า ให้สะโพกขนานกันนะกดก้นกบลงค่ะดึงสะดือเข้ามาหลังไม่แอนนะ กดก้นกบลงดึงหน้าท้องเข้ายืดหลังล่างค่ะ จะได้ไม่ปวดหลังนะคะยืดเส้นข้างลำตัวชูแขนขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้า ดันสะโพกลงหาพื้นอีกนิดนึงค่ะดึงสะดือเข้าไว้ค่ะ กระชับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนาะ จะได้ไม่ปวดหลังนะทำท้องไว้ด้วยนะหายใจเข้าค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นสูงๆ หายใจออกเท้าไหวเอ็นลงตัวไปด้านหลังนิดนึงมองขึ้นหาเพดานค่ะถ้าไม่ไหวมองไปด้านหน้าก็ได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือลง เอามือขวาวางไว้ที่หน้าขาขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกผลักเข่าขวาไปค่ะ ตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ แตะปลายเท้าขวาไปนะ มือซ้ายดันพื้นยืดไหล่ขึ้นค่ะ ไม่ทรุดตัวลงนะ หัวไหล่ไม่ใกล้หูนะ เก็บสะบักซ้ายลงมาค่ะ ตามองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ หัวไหล่ขวาผ่อนคลายนะจ๊ะไม่ยกไหล่ขึ้นนะกดหัวไหล่หาหูนะคะค้างท่านานหน่อยนะคะซีรีส์วันนี้นะ จะได้ยืดกล้ามเนื้อค่อนข้างดีแล้วค่อยๆคลายกลับมาค่ะ เอามือข้อเท้าเลยค่ะ แล้วดึงเท้าขวากลับไปด้านหลังค่ะ แล้วไปสู่ท่าโคโฟค่ะ เดี๋ยวเรายืดหลังส่วนบนอีกนิดนึงก่อนจะเปลี่ยนท่านะคะเอามือขวาสอดใต้แขนซ้ายค่ะ ลดหัวไหล่ขวาลงค่ะวางขมับขวาลง มือซ้ายขยับขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วส่งแรงบีบตามองลอดใต้แขนซ้ายค่ะ บีบลำตัวขึ้นหาเพดาน ดึงสะโพกกลับมานะให้ตั้งอยู่เหนือหัวเข่านะสะโพกไม่เอ็นไปทางซ้ายนะ สะโพกกับเข่าตั้งฉากกันนะคะ สะโพกอยู่เหมือนท่าโต๊ะเลยนะหายใจเข้าหายใจออกมองใต้หัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน รับรู้ถึงความรู้สึกยืด หลังบนกันนะคะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ มืออยู่ใต้ศอกค่ะแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กลับเป็นท่าโต๊ะเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นทำข้างซ้ายแล้วนะทำเหมือนกันเลย เหยียดขาซ้ายออกไปด้านหลังค่ะขยับเดี๋ยวหลุดเฟรม จากนั้นหมุนเท้าวางส้นเท้าเข้าด้านใน เช็คให้แน่ใจนะคะ ว่าข้อมือกับหัวไหล่ตรงกันข้อต่อสะโพกตรงกันนะคะ กระชับแกนกลางไว้ค่ะ แล้วยกมือซ้ายขึ้น ให้เป็นเส้นตรงเลยนะมือซ้ายกับมือขวานะกดส้นเท้าไว้เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ขออภัยที่ต้องหันสะโพกให้ดูนะหายใจเข้าหายใจออกว่าแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะกดขอบเท้าด้านนอกไว้นะคะจะได้ทรงตัวดีๆส่งแรงยืดจากปลายเท้าจนถึงปลายมือเลยนะ อกซ้ายเปิดขึ้นนะไม่คว่ำอกลงนะ กลับมาหายใจเข้าค่ะหายใจออกวางมือลงค่ะ ตั้งเท้าซ้ายลงมาค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นขนานกับพื้นนะสะโพกขนานกันนะขนานกับพื้นนะคะไม่หงายสะโพกนะ ส่งแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ ถ้าทรงตัวได้นะคะ นิ้วโป้งชี้ขึ้นด้านบนแขนอยู่ข้างใบหูดึงสะดือขึ้นหลังไม่แอน ตามองพื้น หายใจเข้า หายใจออกงอศอกงอเข่าเข้าหากันโก่งหลังเลยนะ หนึ่ง ยืดออกค่ะหายใจเข้า หายใจออก สอง ยืด เข้า หายใจออกสาม สี่ หายใจออก ห้ายืด หายใจออก วางมือขวาลงก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าระหว่างมือ ขยับเข่าขวาลง ขยับไปนิดนึง มือวางหน้าขาก่อนแล้วยกลำตัวขึ้นปรับ alignment ค่ะ สะโพกขวาดันไปด้านหน้าสะโพกซ้ายดันไปด้านหลังค่ะ กดก้นกบลงดึงหน้าท้องลง เสร็จแล้วยืดลำตัวขึ้นส่งแขนขึ้นหาเพดานหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วเกร็งเกณฑ์กลางตัวไว้นะเขม่าท้องนะ หายใจออก ส่งความรู้สึกเหมือนเราจะลากเท้าซ้ายกับขวาเข้าหากันนะ ยกอกขึ้นสูงๆเอนหลังไปนิดนึงแล้วมองขึ้นหาเพดานใครไม่ไหวมองตรงไปด้านหน้านะคะ เขม่าท้องไว้ หายใจเข้าหายใจออกวางมือลงค่ะ มือขวาวางให้เต็ม ยกมือซ้ายมาวาง ที่หัวเข่าซ้ายหายใจเข้าหายใจออกผลักเข่าซ้ายออกไปค่ะสังเกตว่าเท้าซ้ายจะแบะออกนะ เก็บสะบักขวาไว้ค่ะ ไม่จมหัวไหล่นะ แล้วมองบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ หัวไหล่ข้างซ้ายผ่อนคลายเปิดสะโพกข้างซ้ายหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันออกไปเพิ่มค่ะ รับรู้ความรู้สึกยืดที่บริเวณสะโพกซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆกลับมาตรงกลางค่ะ มือข้างเท้าค่ะ มาด้านหน้าวางมือลงแล้วดึงขาซ้ายกลับมาหาขาขวาสู่ท่าโต๊ะค่ะ ท่า tabletop ของเรานะคะ เอามือซ้ายลอดใต้แขนขวาลดไหล่ซ้ายลง วางศีรษะข้างซ้ายลงวางขมับด้านซ้ายลง แล้วเดินมือขวาขึ้นด้านบนขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย ขายังอยู่ที่เดิมนะขาไม่ได้ไปไหนนะแล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานนะคะตามองลอดใต้แขนขวาขึ้นหาเพดาน ดึงสะโพกกลับมาตั้งอยู่เหนือเข่านะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว แล้วดูความรู้สึกของร่างกายรับรู้ว่าการบิดตรงไหน กล้ามเนื้อตรงไหนที่โดนบิด ตรงไหนที่โดนยืด แล้วค่อยๆเดินมือขวากลับมาใต้ข้อศอกค่ะแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา กลับมาสู่ท่าโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะเดินมือขึ้นไปหนึ่งก้าว ด้านนิ้วเท้าด้านหลัง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกเข่ายกสะโพกมือผลักพื้น ยืดหลังออกยาวๆส่งสะโพกขึ้นด้านบน
เราจะไม่ขยับมือใกล้เท้าแล้วนะ มือผลักออกไปยืดหลังออกค่ะส้นเท้ายังไม่ต้องติดพื้นก็ได้ค่ะ หมุนต้นแขนออกนิดนึงเหมือนเราจะกดรักแร้ลงหาพื้นนะกางสะบักออกกว้างๆ กดหน้าท้องลงหานะคะ ถ้าไหว ค่อยๆดันต้นขาไปด้านหลังแล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะไม่ไหวอยู่แค่นั้นก็ได้ค่ะลอยส้นเท้าก่อนก็ได้ โอ้โหเส้นใต้ขาค่อนข้างจะยืดเลยนะท่านี้นะเราจะรู้สึกตึงที่ส้นเท้าค่ะ ที่น่องด้านหลังได้ทำงานค่อนข้างดีเลยนะ
หายใจเข้าค่ะลงไปด้านหน้าค่ะ เป็นแพลงค่ะหัวไหล่ตรงกับข้อมือค่ะ ดันส้นเท้าไปด้านหลัง โค้งสะบักขึ้นนิดนึง กดก้นกบลง
ก้นไม่โด่งนะคะ
สะโพกอยู่แนวเดียวกับกันกับไหล่หรือต่ำกว่าเล็กน้อยค่ะหายใจเข้าลงไปด้านหน้า หายใจออกค่อยๆงอศอก ลดลำตัวลง วางหน้าท้องลาดเท้า หายใจเข้า ยกศีรษะขึ้น ยกอกขึ้น ดันลำตัวขึ้น สุดท้ายครอบว่าค่ะหายใจเข้า หายใจออกวางอกวางหน้าผาก
หายใจเข้า
ดันลำตัวยกขึ้นค่ะเข้ามาอีกรอบค่ะ หายใจออกวาง
ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้ายก
ลำตัวยกอกขึ้น หายใจออกวาง
ขยับมือมาอยู่ใต้ข้อศอกค่ะ หายใจเข้ายกอีกรอบค่ะ
ไม่ยกอุ้งเชิงกรานขึ้นมาจนลอยนะ ให้กดกระดูกหัวหน่าวลงที่พื้นนะ เปิดไหล่ไปด้านหลังค่ะดึงสะดือเข้าหา พื้น ประคองหลังไว้ค่ะ ตั้งเท้าด้านหลังถอยสะโพกกลับไป แล้วนั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสค่ะ
วางศอกลงที่พื้นสบายๆ เข่าออกกว้างจะช่วยให้หายใจง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าใครฝึกมานานแล้ว หัวเข่าชิดกันได้เลยให้หน้าท้องติดกันกับหน้าขากับหัวเข่าได้เลยนะคะ เลือก option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะ slow down ก่อนเริ่มฝึกค่ะ แล้วค่อยๆดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมาค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวหน้ามืดนะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ